นะคะสัญญาบัตรพัดยศของพระครูนะคะที่วัดใหญ่สูงเนินก็ ตอนนี้ก็ทยอยมาที่วัดกันแล้วนะคะก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วม ในกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้มาร่วมทำบุญกับทางวัดของเรา การทำบุญกุศลในครั้งนี้นะคะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะเพราะจะมี การเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่ 19 ทักษิณานุปทานจะมี พระครูจาก หลายๆตำบลในอำเภอสูงเนินนะคะมาร่วมแสดงมุทิตาจิตต่อพระครูกิติชยาภิรักษ์ของเรานะคะซึ่งได้รับการแต่งตั้งมาตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2568 แล้วชาวบ้านเราก็ได้ นำท่านพระครูไปรับที่วัดหนองแวงนะคะจังหวัดขอนแก่นมาเมื่อวันที่ 7 แล้วเราจะทำพิธีฉลองในวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 นะคะตอนนี้ สัญญาบัตรพัดยศเราไปฝากไว้ที่วัดใหญ่สูงเนินนะคะพวกเราก็จะร่วมขบวนเพื่อที่จะไปรับมาไว้ที่วัดบ้านของเราในวันนี้นะคะแล้วก็จะทำพิธีฉลองในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญชาวบ้านหินตั้งของพวกเราทุกท่านนะคะได้ร่วมขบวนในวันนี้นะคะท่าน